สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆป สาม ทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องของการบอกตำแหน่งเนาะ เดี๋ยวเราจะทบทวนเพลงกันก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ ร้องเพลงไปกับคุณครูเนาะ เด็กๆเอาเอาเป็นเวอร์ชั่นที่คุณครูมีเสียงร้องให้แล้วก็แล้วกันนะคะ เอาไปค่ะเราไปร้องเพลงกันเนาะ
เฮ้เธออยากรู้อะไรตรงไหน แวบเดียวจะบอกให้มีใช่ห้าคำแรงๆก็เนี่ยคำนี้แปลว่าอยู่ใกล้แต่ว่ามันก็ไม่ใกล้ไม่ชิดติดกันอย่างแรง ก็ถ้าแนบชิดแบบว่าติดคนรักตั้งถัดจากเธอคือฉันเขาเรียก next to รู้ไว้ ไออยู่ตรงข้ามที่หันหน้าเข้ามากอดต้องหันหากันก่อน opposite จะอยู่ข้างหน้าฉันรอเธอ งั้นเธอ in front of รู้ไหม จะไม่ยอมอยู่ข้างหลังใครนั่ง behind เธอตรงนี้ไงจะอยู่ข้างหลังเท่านั้น นั่งข้างหลังเธอแค่คนเดียวจะอยู่ behind นั่ง behind เธอเลยได้ไหม รอเธอหันมาเห็นใจนั่ง opposite ตรงข้ามไงขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอม next to ข้างๆเธอ
เอาล่ะเมื่อเราร้องเพลงเสร็จแล้วเรามาทบทวนคำบอกตำแหน่งกันนะคะว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างในเพลงบอกเลยก็ near คำนี้แปลว่าอยู่ใกล้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ไม่ใกล้ถูกไหมเริ่มต้นที่คำแรกคือคำว่า next to อ๋อ near ก่อนดีกว่าอ้าวคำแรก คือคำว่า near ใช่ไหมคะก็ near คำนี้แปลว่าอยู่ใกล้แต่ว่ามัน ไม่ใกล้ใช่ไหมคะไม่ชิดติดกันอย่างแรงตามเพลงบอกอยู่อย่างข้อนี้ก็คือถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือบอยอยู่ใกล้ฉันหรือว่าฉันอยู่ใกล้บอยนั่นเองเหมือนกันแต่เด็กๆคุณครูให้เด็กฝึกใน ฝึกประโยคกันก็คือเอาตัวเองไว้ทีหลังก่อนก็ได้นะคะถ้าเป็นประโยคนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ว่า boy is is แปลว่าอยู่ boy is near me boy อยู่ใกล้ฉันเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดต่อไปกลับมาที่ next to next to แปลว่าข้างๆ หรือว่าถัดจาก เห็นไหมติดกันเลย เห็นไหมลูก next to next to กับ near เด็กๆต้องแยกให้ออกก่อน คุณครูพยายามจะแยกแล้วใช่ไหมคะว่า next to มันใกล้กว่าเนาะ ติดกว่า แต่ near คือมีระยะห่างนิดหน่อยนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคเห็นไหมคะ boy อยู่กับฉันเหมือนกัน เห็นไหมใกล้ๆฉันข้างๆฉัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขียนเป็นประโยคก็คือ boy กับ me ใช่ไหม เมื่อเขียนเป็นประโยคก็จะได้ว่า boy is next to me boy is next to me เห็นไหมคะ แล้วเหมือนกันถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ the tree คือต้นไม้ แล้วกับ Tom ใช่ไหม Tom is next to the tree เห็นไหม Tom อยู่ถัดจากต้นไม้หรือข้างๆต้นไม้ หรือจะเป็น the tree is next to Tom ได้บอกสลับกันได้ไม่มีปัญหาความหมายไม่ได้เปลี่ยนอะไร เห็นไหม near เหมือนเดิมอย่าลืมว่า near มีระยะห่างใช่ไหมคะ ก็ near คำนี้แปลว่าอยู่ใกล้ แต่ว่ามันก็ไม่ใกล้ไม่ชิดติดกันอย่างแรงใช่ไหมคะ ถ้าแนบชิดแบบว่าติดคนรักเลยนั่งถัดจากเธอคือฉัน นั่งถัดจากเธอคือฉันเขาเรียก next to รู้ไว้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นในเพลงคุณครูมดจะมีบอกเลย คุณครูอยากให้เด็กๆได้ทบทวนไปกับเพลงนะ เอามาลองบอกเป็นเกี่ยวกับสถานที่ดูบ้าง ออกเสียงตาม teacher ค่ะ the school the school ก็คือโรงเรียนนะคะ ต่อไปธนาคารเรียกว่าอะไรนะ the bank the bank ใช่ไหมคะ ธนาคาร ต่อไปสถานที่ต่อไปเด็กๆทุกคนชอบแน่ๆเลยคุณครูก็ชอบเหมือนกันสระว่ายน้ำเรียกว่า the swimming pool the swimming pool ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ทบทวนเริ่มที่ สาม อย่าง อันแรกคือ the school ธนาคารเรียกว่าอะไร the bank และสระว่ายน้ำเรียกว่าอะไร the swimming pool ทีนี้เรามาลองบอกตำแหน่งกันนะคะ เรามาดอกบอกตำแหน่งโดยใช้คำกัน มาลองดูพร้อมคุณครู เอาคู่นี้ก่อน คู่นี้ก่อน คู่นี้ใช้อะไร near หรือว่า next to นึกดีๆ near หรือว่า next to คู่นี้ต้องใช้ next to ถูกต้องไหมคะ เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ถ้าเป็น next to the school is next to the bank หรือจะเป็น the bank is next to the school ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ เขียนเป็นประโยค เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ the bank is next to the school หรือ the school is next to the bank ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่นี้ล่ะ ก็ยังเป็น next to เหมือนกัน เห็นไหมคะ มันติดกันใช่ไหมคะ ถัดจาก ถัดจากข้างๆกัน ก็จะเป็น the bank is next to the swimming pool แต่ถ้าเกิดว่าใช้ near ล่ะ จะบอกยังไง ถ้าเกิดใช้ near จะต้องเป็น school กับ swimming pool ถูกไหมไม่ได้ไม่ได้ติดกันใช่ไหมคะ มันไม่ได้อยู่ติดกัน นี่จะเป็นสองสองสองคำนี้สองสถานที่นี้ถึงจะใช้ near เพราะฉะนั้นก็จะเป็น the school is near the swimming pool เห็นไหมคะ The school is near the swimming pool นี่ไงได้ประโยคแล้ว เห็นไหมคะ พอเห็นภาพนะ เห็นไหมพอทำเป็นเรื่องสถานที่ก็จะบอกได้หมดเป็นคนหรืออะไร แต่คำต่อไปเขาบอกว่าอะไร ไอ้อยู่ตรงข้ามที่หันหน้าเข้ามากอด ต้องหันหากันก่อน เรียกว่าอะไรที่เสียงสูง opposite ใช่ไหมคะ opposite ที่คุณครูมดไปไม่ถึงนั่นแหละ ใช่ไหมลูก opposite แปลว่าตรงข้ามต้องหันหน้าเข้าหากันนะถึงจะอยู่ตรงข้ามกัน อย่างข้อนี้ถ้าพูดเป็นประโยคลองดูสิคะ จะพูดว่าอะไร ก็จะเป็น boy is opposite me ใครฝึกฝึกตอบเลยนะ ใครได้ฝึกตอบเลยนะ ยอดเยี่ยม เนี่ยได้ละตรงข้าม คำต่อไปคือ in front of จะอยู่ข้างหน้าฉันเหรอเธอ งั้นเธอ in front of รู้ไหม นี่ไง in front of แปลว่า ข้างหน้ายอดเยี่ยม เห็นไหมมาดู เขาบอกว่าผู้ชายชื่อวัด ผู้หญิงชื่อพลอย ใครอยู่ข้างหน้า ดูสิ วัดกับพลอยใครอยู่ข้างหน้า พลอยอยู่ข้างหน้าก็เรียกชื่อพลอยก่อน ใครอยู่ข้างหน้าวัดหรือพลอย พลอยอยู่ข้างหน้าดูเขาหันหน้าไปทางไหนล่ะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อนี้ก็จะต้องเป็น พลอย is in front of วัด อ่า เห็นไหมพลอยอยู่ข้างหน้าวัดนะคะ แบบนี้เด็กๆเข้าใจคำว่า in front of เนาะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงสถานที่เด็กๆดูระหว่าง school กับ shop school กับ shop เด็กๆดูถนน ใครอยู่ข้างหน้า shop หรือว่า school คิดดีๆ เราเห็นใครก่อน shop หรือ school ดูจากถนนเรามองมองจากถนนเข้าไปก็คือ shop หรือ school เลือกดู school ถูกต้องไหมโรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอะไรใครอยู่ข้างหน้า โรงเรียนอยู่ข้างหน้าต้องเรียกโรงเรียนก่อนใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าอะไร The school is อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า in front of the shop. The school is in front of the shop. โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูอยากให้บอกว่า behind มั่งล่ะ behind อยู่ข้างหลัง เราจะพูดว่าไง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง behind ถูกต้องไหม มาดูประโยคก่อน ดูตัวอย่างมีพิมพ์กับตูน พิมพ์อยู่กับตูน ใครอยู่ข้างหลังคะ พิมพ์หรือตูน พิมพ์ถูกไหม พิมพ์อยู่ข้างหลังก็ต้องเอาพิมพ์ขึ้นก่อน พิมพ์ is behind ตูน พิมพ์ is behind ตูน แบบนี้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของสถานที่ล่ะ ข้อนี้ shop อยู่ข้างหลังต้องเอา shop ขึ้นมาก่อนก็จะเป็น the shop is behind the school เห็นไหมพอเห็นภาพนะ the shop is behind the school นี่ไง เห็นไหมคะ พอเป็นสถานที่เด็กๆก็จะเริ่มเห็นภาพมากยิ่งขึ้นอ่าโอเค วันนี้ไม่เป็นไร วันนี้สบายๆเลย เด็กๆเอาเล่มนี้ขึ้นมานะ แล้วเด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบหก Open your book page thirty-six thirty-six นะคะ เดี๋ยวแล้วเด็กๆเปิดไป เด็กๆจะเจอเขาจะให้เด็กๆ look read and write T ใส่ตัว T คือถูก F คือ false คือผิด ข้อไหนถูกใช้ใช้ตัว T ข้อไหนผิดใช้ตัว F นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นแบบนี้ลูก อย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่า the supermarket is behind the swimming pool supermarket เห็นเราเห็นใครก่อน เห็น supermarket ก่อนใช่ไหม จะไป behind ได้ไง behind แปลว่าอยู่ข้างหลัง เห็นไหมมันอยู่ข้างหลังไม่ได้ แน่นอน ใช่ไหมคะ มันก็ต้องอยู่ข้างหน้า ข้อนั้นก็ข้อนี้ก็เลยผิดนั่นเอง อ่ะ มาดูข้อ สอง เด็กทำเองนะ เขาบอกว่า the swimming pool is in front of the bank ใช่ไหม in front of ไหม swimming pool สระว่ายน้ำใช่ไหม ไม่รู้สิตอบเอง ไปดูข้อ สาม The bank is behind the the hospital hospital คือโรงพยาบาลใช่ไหม The bank ดูดูมันหันหน้าไปทางไหน หันหน้าไปทางไหนแล้วใครอยู่ข้างหน้าให้ดูดีๆ ต่อไปข้อที่ สี่ The shop is next to the zoo. The shop is next to the zoo ใช่ไหม ใช่เปล่า ส่วนข้อ ห้า เขาบอกว่า the shop is in front of the hospital ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไปต่อกันที่อีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะวันนี้นะ ก็คือ page thirty-eight หน้า สามสิบแปด นะคะ เด็กๆดูตรงนี้นะ เสร็จแล้วเด็กๆดูแผนที่นะคะ เขาจะให้เลือกนะว่าอะไรอยู่ตรงไหน โดยที่ทุกข้อเนี่ยเออนักเรียนดูที่ข้อคำถาม เขาจะถามหาก่อนว่า where is the hospital คนแรกกลมๆสีชมพู เขาถามว่าโรงพยาบาลอยู่ไหนหรอ เด็กๆก็ต้องบอกว่ามัน is มันทำไมกับ school อยู่ โรงพยาบาลมันอยู่ตรงไหนกับ school มัน next to ใช่ไหมคะ ก็เป็น is next to the school โรงพยาบาลมันอยู่ถัดจากโรงเรียนไงล่ะ นี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ส่วนข้อข้อ สอง ผู้หญิงตรงสีฟ้าฟ้าวงกลมสีฟ้าฟ้าเขาถามว่า where's the zoo zoo อยู่ไหน zoo สวนสัตว์อยู่ตรงไหนคะ ก็ตอบเขานะคะ ส่วนข้อที่ สามเขาถามว่า where's the where's the supermarket please supermarket อยู่ตรงไหนล่ะคะ บอกหน่อยได้ไหมคะนักเรียนก็บอกเขาไปว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหน โดยเด็กเลือกใช้คำนะคะ next to in front of หรือว่า behind นั่นเอง ประมาณนี้นะเด็กๆไม่ยากให้เด็กฝึกดูแผนที่ เพราะสัปดาห์หน้าเราจะมีการสอบกันนะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้เรื่องทั้งหมดที่เราจะใช้สอบกันในครั้งต่อๆไปเนาะ เอาล่ะวันนี้เอาแค่นี้นะคะ เด็กๆนะ ตั้งใจนะ ใครดูไม่ทันเด็กๆย้อนดูซ้ำได้อีกไม่มีปัญหาเลยนะ สงสัยตรงไหนเด็กๆถามคุณครูก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ